ไม่เจอกันอ่ะสอง
โส
สวัสดีครับแบ๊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 
มาดิ บรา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 
พออยู่กับผมใน Minecraft Pocket Edition นะครับ มองฟ้าครับ ไปเร็วๆ
3 2 1 go
โกอะไรเมื่อกี้
บราบราบรา
แกว่า
ใครว่าแม็กช่วยกูด้วยมันจะออกจากย่อยังไงวะ
อะไรก็ว่าไปบราบรา
ไหนเอาจะย่อไงกดค้างกดค้าง
ฮะ เอากดสองครั้งนี่กดค้างทำแต่อะไร
ไม่เห็น iron golem เกิดเลย
ทำแต่ละ
ดีมฆ่าทิ้งไปแล้วมั้ง
ไม่
เอาแล้ว iron golem ไปไหน
กูเกินไปเลย
มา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 
โดนมันฆ่า
อ่ะกดให้หน่อย
แปนมาเล่นเลยแปน
เอ้ย เล่นแม่งเลย
เอาแล้ว iron golem เอาเล่นแม่ตัวเองเหรอ
โอ้
โอ้
เปล่า ไอ้
โห
โหด
ฟุกเองเว้ย
โอ้แปนโหด
เฮ้ยหวยแปนเกียนดีไปตบแม่งดีกว่า
โอ้ อะไรวะ
เฮ้ยแกก็เอ้าใครทำระเบิด creeper ระเบิดตรงนี้นี่
ไอ้แปน
ไม่ใช่ โอ้ทำไมต้องกูวะ
เฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์
แปลเสร็จแล้วมาให้กูอ่ะ
ตบแม่ง
โอ้ใจเย็นใจเย็นอ่ะเล่นเล่นเล่นนะ
ตบตบ เฮ้ยแล้วไอ้นั่นล่ะแกก็ไปหาขนแกะดิเดี๋ยวนอนไม่ได้นะมึง
อุ้ยมีหนึ่ง
ไอ้หาคน
จะตาย
แต่เพราะไอรอนเกิร์แรง
เฮ้ยเกียร์
ตายเพราะ iron golem เนอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ใครขุดวะ
อ้า
แต่กู
ใครขุดวะ
เอวกู
เอิร์ธพูดแบบกระแดะให้หน่อย
โอ้ไม่โอ้ย
สวัสดีฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะมาครับ Pocket Edition นะครับ
โอ้โหสอด
กระแดะไม่ง
โห ไดมอนด์
ไหนไดมอนด์
กูขอนะ
ไหน diamond โดแม่งเลยรอเฮีย
ไดมอนด์ ไอ
โอ
อะไร
เฮียกู้เข้าบ้านไม่
ย
โดให้หมดโดให้หมด
เป็น
โด
กว่า10 อันก็พอ
แม่งชั่วมากเลยเอา diamond กูไปโอ้โห iron golem แม่งตบโคตรแรงเลยขอบอก
เอิร์ธ
กลับยังเฮ้ย
รัวลิ้นให้ดูหน่อย
อย่าเพิ่ง
แม่ง
กลับพร้อมกูฮาร์ดมึงอะ
เดี๋ยวกูถามหน่อยเข้าบ้านไง
อย่าเพิ่งอัดวิดีโออยู่
เอ้
กี่โมงอ่ะ
ยไม้กระติก
อุ้ยใครตายเอ่ย
กูตายสัตว์ iron golem ฆ่า
ไม้กระติกหรือไม้สติ๊กวะ
เอาแล้วแม่งไม่มีใครเอาดินมากบด้วยโอ้ย
ไม้กระติก
ชีวิตตู
ไม้กระติก
ชีวิตจู
กระติกไม้กระติก
เอิร์ธรัวลิ้น
ไม่เอาไม่รู้
อยู่ในคลิปอยู่ใช่ไหม
ติ๊กแมนคนไม้
อยู่ในคลิปต้องเน้นต้องไอ้นั่นต้องเน้นเอ้ยต้องยกเลิกการลามกไปนิดนึง
อ๋อ
อ้าว
รูท
หลุดอะไรกันเขาไม่เกี่ยว <laughs> ยังไม่ออกเลยเขายังอัดอยู่เลยไม่เชื่อถามคนดูได้
มีให้เป็นคนน่ากลัว
ถามคนดู
เยอะเอ้ยอย่าทำอย่าทำเอ้ยเจ็บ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 
ถามหน่อยคนดูดูดเป็นไหม
โอ้ยสัตว์เอ้ย
คลิปแม่งติดเลทแล้วว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> คลิปแม่งติดเลนละ
ไม่มี
ดูดน้ำ
มันต้องเล่นเลยแป๊บ เล่นติดเลนเลย
กูบอกดูดน้ำ
อ๋อติดเลท
คิดติดเลนเลย
เอ้ยเอาดาบสปาร์ต้ามาหน่อย
เริ่มใหม่วะเขาวเนี้ย
ดาบสปาร์ต้า
โอ้ย
ไม่เริ่มใหม่เล่นอัดต่อเลยอัดต่อเลย
เอ้าทำไมเซิร์ฟไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ย this is สปาร์ต้ามาหน่อย
เซิร์ฟขึ้นอยู่ แต่กูขอค่า iron golem ก่อนเถอะ
สปาร์ต้า
มันกวนตีนหลายรอบแล้วนี่
ดาบไดมอนด์มาแล้ว
เฮ้อ
เฮ้ยทำไมเซิร์ฟไม่ขึ้นวะ
โอ้มึงเอาไป craft ที่ดีๆกว่า diamond ได้ไหม
แล้วเอาอะไรครับ
มาอี iron golem
เฮ้ย แปดฟันมาอู้
ตีแม่งเอ้ยเหล็ก ใครจะเอาเหล็กก็เอาไปเลยกูมี diamond
อะไรนะใครฟันมานะ
แม่งเอา diamond กูไปอ่ะ
เฮ้ยมึงอ่ะฟันมา
10 ก้อนเอง
เอิร์ธดูกูเทพ
มันเหลืออีกตั้ง9 ก้อน
มึงเอาไปทำไมต้อง10ก่อน
โอ๊ยเดี๋ยวมันเหลือเศษก้อนหนึ่งเดี๋ยวกูเอา
มึงชดใช้กูโดยการไปขุดเหมืองเอา iron มาเลยแล้วมึงเอาชื่อกูมาทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาชื่อเขามาทำไมเนี่ย
ชื่ออะไร
เนี่ย
เออ
ใครชื่อใครวะน่ะ
แปลนมันชั่ว
ชื่อเขา
ชื่อใครวะ อ๋อ
เขานี่คือเขาหรือเปล่า
อย่ากวนตีน
เขาแล้วใครวะ
ไม่ตลก
ตลกแต่ไม่ตลอด
เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึง
ตลกแต่ไม่ตลอด เออแล้วเรา pickaxe กูไปไหนวะ เอาตายตายจากเด็กๆเดี๋ยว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 
เล่าจังได้กับว่ารู้นั่นไงพูดนะ
บอลรู้เดี๋ยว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 ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย เออไม่มีใครรู้ว่ากูมีทางลัดอยู่หลังบ้าน
มันสร้างยังไงว่าฟาร์มโกเลมเนี่ย
เขามีทางลัดอยู่หลังบ้านดิเกมไม่ไปเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาบนบ้านได้ไงวะ
เท่เท่
โอเคแมปโหลดเสร็จแล้ว
บักบักบักมันเป็นบัก
ไม่ดูเขามีทางลัดลงล่างอยู่พวกแกไม่เห็นกันไอ้สัส
เจ็ด
นี่ไงทางนี้
แหมสัตว์ไดมอนด์มาจากไหนอะดีม
ใครลงมากูดักตีเอาดิ
กูโดมา
หมาลงมากูดักตีเอาดิ
เดี๋ยวกูไปโดบ้างเฮีย
แฟนดาบในตำนาน
มันเหลืออีก10ก้อน
10 ก้อนก็โดไปหมด
อย่าลงมากูไม่ให้ลง
มึงไปครับไอ้ดาบกูพอแล้ว9ก้อนอ่ะ
เออ เชื่อไหมท่านผู้ชมต้องเบื่อแน่นอนเลย
แม่นแล้ว
มันต้องสนุกเว้ย
มันรำคาญเราไง ไอ้เหี้ยเจอเหล็กเว้ยมา
เคเหล็กมึงไม่เคยเจอ
โอ้ยเกิดมากูไม่เคยเจอเหล็กเลย
เดี๋ยวขอเพิ่มแสงก่อนมองไม่เห็น
ไดมอนด์2 อันมาไอ้3ดีกว่ามา
อย่าที่นี่เป็นมีความลับเยอะ
โอเคโอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยดีมดูเลยนี่ดีม รู้ไหมทำไมความลับมันถึงเยอะดู ความลับมันเยอะ
เลเวลโดอันหนึ่ง
ดาบ enchant ด้วยไม่ต้องเอา
สร้างเตียงสร้างเตียง
diamond ก็ได้ enchant กูก็ดีกว่ามึง
ชิบหายแล้ว
โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่
มันเคยอยู่อันเดียวกันพี่
Enchant
อย่าเบิ่งย่อง
นะ
โอ้ EXP EXP มันอันไหนวะ
มึงจะเอาไปฟันใครเข้า ฟันนั่นเข้า
โอเคอันแรกเลย ไฟมันลุกมันลุกมันลุก
เอ้ยอันไหน EXP อ่ะ
มา
ไม่รู้ผมไม่
นะ
สร้างเฮียเลยเนี่ย
ได้ทำ
พี่อันนั้นแหละเออ เอาไปเลย
Block of Iron
กูโดโอ้ย
ดูไฟมันลุกมันลุกมันร้อนดีมเลยชอบ
อ้า
ตกน้ำพอดีด้วยเยดโด เงาไปหมดเลยบ่
15 อัน
โอเค
นะของพี่
เอาไปจีเอ็นชาร์จเหรอ แต่ไม่มีไอ้นั่นเด
เอามาทำไม
ใครมีที่ตัดขนแกะไหมเนี่ย
คลิปนี้เอากี่นาทีดี
เอา2 ชั่วโมง
ไอ้เหี้ยทำไมเวลกูไม่ขึ้นวะ กูปาไปตั้งหลายขวดเลย
ครับ
ผมจะไม่บอก
เจือไฟลุกไฟลุกแปนไฟลุกฮะ โอ้เจ็บเจ็บ แปนออกทำไมอะแปน
ไม่ได้ออกมันเด้ง
เปลี่ยนชื่อด้วยชื่อมันชื่อเขาไม่
จุดอะไรแดงวะ
จุดจุดจุดแมน
ผมจะไม่บอกพี่ว่าผมจะไม่บอกใครว่าพี่เอาอะไรมา
เอาใช่เอาให้ทำไมเซิร์ฟหมด
เอ๊ะเปิดไม่ได้
เละเละ
ฮะ
ดูข้างบน ถือไว้ เอาไปฟันตรงสีเขียวดิ
กล่องดิ ดูข้างบนกล่องเดียว
อย่าเอาของกูไปนะไอ้สัตว์
เอาไปหมดแล้วอ่ะ
ใจหรือเปล่า
งออะไรไปบ้าง
ไม่ได้เอาไปมันเปิดไม่ได้
เอาเหล็ก diamond แล้วก็บาบาบา
เออปิดข้างบน
เป็นความลับเหรอ
เอิร์ธกูโลเอา diamond ไป10 อันอ่ะ
โอ้อัพโหลด
โอ้โห
มันมี enchant
<laughs>
กูดู
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปเอาคืนมึงเกิดดิไอสัตว์มึงเจอมีดนี่แม่มึงลุกร้อนแน่สัตว์
เอ้ยกูเข้าเซิร์ฟ
ไฟมันลุก
ร้อนกี่โมงแล้ว
ไม
เละๆไปฟันลว่ด
ครับ
เซิร์ฟทำไมไม่
ดูดิ
เฮ้ยเรากลับ5 โมงก็ได้ฮะไม่เป็นไรหรอกขออัดคลิปก่อนกี่นาทีแล้วนี่โอ้6 นาทีเองอ่ะ
เออ6 นาที
โอ้ยบาสรอก่อนไปก็กลับด้วยกันเอาเป็นไรหรอก
10 นาทีพอ
30 นาที
ไม่ได้
รีดูอ่ะ
เถียงแม่
คนรู้ก็รีดูอยู่ดีอ่ะเออเดี๋ยว
4:30
คนดูยังไงดูแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วแล้วก็รีไปปุ๊บเงี้
บอก
4:30นะ
ย
ไม่เป็นไร
ขอโทษ
ดูไฟล็อกไฟมันลุกมันลุกมันลุกมันร้อน
ขอโทษขอโทษครับ พี่ขอโทษโอ้เดินคืนของอันหนึ่งขอคืนของอันหนึ่งเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
มึงต้องไปเปลี่ยนชื่อด้วย
โอเคโอเคเป็นชื่อไงวะ
ไฟมันลุกมันลุกมันร้อนอ่ะทำไมไฟไม่ลุกวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยที่ enchant อยู่ไหนวะเนี่ย
ขอหนึ่งเป็นชื่อยังไงอะ
โอ้
เปลี่ยนชื่อออกเอาไปเปลี่ยนข้างนอก
เฮ้ยมันยืดมัน ลงข้างล่างแล้วก็ลงข้างล่าง
เอิร์ ธที่ enchant อยู่ไหน
พรุ่งนี้กูเอามาอัดด้วยได้ไหม
อยู่ในตู้เออมาดิมาดิ
เออพรุ่งนี้นะ
นอนแล้ว bye bye จุ๊บจุ๊บ
ตู้ไหนวะ
มา
นอนครับนอน
ให้เปลี่ยนไงวะ
ก็มาตรงนี้แล้วก็เอ้ยนอนกันเลยพวกสู
กูไม่มีเตียง
กูมีแล้วหนึ่งเตียงกูทับมาได้
นี่คุยได้ด้วยตอนนอน บอก
พี่ ไม่เอาตั้งชื่อจุดจุดจุด
แล้วก็ เอ้ยหยาบนิดนึงนะครับ
จุดจุดจุดแอดนี่เฮียโคตรมักง่ายเลย
นี่ ด่าทางลับเลย
จุดจุดจุดแอดแม่งเลยโคตรง่าย
ผู้ขวด
คู่ขวดนอนเร็วๆสิครับ
เฮีย
ไม่มีเตียงครับ ออกแป๊บ
บ่สร้างเตียงอะ
จุดจุดจุด
มันไม่มีเตียง
จุดจุดจุด C C H
มันไม่มีขนแกะ
ทำไมในคอมมันต้องเอาไม้แล้วก็เอาเตียงมาสร้างด้วยกันวะ ในโทรศัพท์สร้างง่ายกว่าเยอะเลยแค่เอาขนแกะมาแล้วก็สปริง ปึ๊ดนี่ตื่นแล้ว
สตีฟแม่งเลยไอ้เหี้ยโอ
ส้เติร์ฟ
ตื่นแล้วเขาตื่นแล้ว
คงไม่รู้สินะขวดเอไม่ตี
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไฟลุกไฟลุกไฟลุก
ถ้ากลับช้ากูโดนด่าแล้วเนี่ย
ไฟมันลุกมันลุกมันร้อนไม่อาจถอนความร้อนของไฟ
ออกไปไม่ได้ ออกไปไม่ได้อะ แบบไม่โหลด ไม่
เออกูลืมวันนี้ว่ากูเป็นเวร
เอ้าเด้ง
เออมึงก็ทำเวรรอ เดี๋ยวกูฆ่าแกะเอาขนให้เพื่อน
ไม่มีคนทำเลยสัตว์
เดี๋ยวกูฆ่าแกะเอาขนให้ไม่เป็นไร
โต๊ะเบี้ยวด้วยเฉีย
เอาอย่าใจเย็นใจเย็นโอ้โห
ชลลา จะละลาย
I believe I can fly
ละสิ จะละลายละสิ
ละละละลาย
นี่เดี๋ยวหาคนแก่ให้แกไปขุดเมืองโอ้โหไปโคตรไกลเลยสัตว์
จะละลายละสิ
มึงดูไปโคตรไกลเลย
มีดาบ enchant เว้ย
ว่า
ถ้างั้นกูไปรอคิวแล้วนะ
โอ้บอไม่เอา
มึงรออยู่อาคารสองกับน้องกู
ไม่กูฆ่ามึงกูไม่เล่นกับมึงเด้
งั้นไปหาเดินเล่นด้วย
เอากระเป๋าไว้นี่ ไปเดินเล่นได้แต่เอากระเป๋าไว้นี่
เล่นโดคุโร่ดีกว่า
เอา
กูเล่น
ไม่เป็นไร
จะมีคนเกรียน มันจะออกจะไปเล่นเกม
ปานมึงจะ เอาก่อนมึงเจ็บ
เอ้าทำไมเด้งตลอดเลยวะ
อ่า
เดี๋ยวหาคนแก้ให้
ดูไอ้บ้านแม่งไม่ไปเดินกับกูดิ
กูกินอะไรไม่ได้กูกินน้ำเย็นไม่ได้
ดิ
ไปพวกแกไปหาทำอะไรกันเลย
ไปหาทำอะไรกัน โอโน
โอ้ยคิดลึกอีก ลืมบอกมีคนอยู่มีคนสร้าง channel ด้วย channel ชื่ออะไรครับ
ตอนนั้นฉันกินน้ำโค้กอยู่เลย
จำไม่ได้
โห channel ชื่อจำไม่ได้ครับ
ห้อง
เฮ้ย
โทษเข้าไปเลยจำไม่ได้นะครับ
channel มันชื่อจำไม่ได้ครับ
เอาลงไว้ใต้คลิปก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเล่น
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ channel มันเอาไว้ให้ครับ
ดีมเล่นมุกมึงดิ
ก็หลงกินน้ำส้ม
มุกอะไร
6 บาท
กินน้ำ
6 บาทกู
ไปซื้อ ไปซื้อมาข้างนอกไปมุกอะ แล้วก็มาเล่นดิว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 
โอ้โอ้กระตุกกระตุกโอ้เยี่ยแหม่เช็ดแหม่เรียบร้อยแมป
มุกแพงซื้อไม่ได้
มุกแท้
โลมาแล้วไป
map โหลดใช่ไหม
คุณเป็นปิกาจู
มึงก็จะเห็นอันนี้ด้วยดู
ปีกาปิกาจู
เฮ้ยเอนชาร์ตโอ้ย
คุณเป็นปิกาจูหรือเปล่าทำไมเพราะว่าผมเลือกคุณเยส
พี่ยอมแพ้แล้วพี่ขอโทษพี่
<laughs> มึงก็ออกมาข้างนอกเลย
6 บาทปากกากูซื้อมา6 บาทเลยนะเว้ย
เจ็บเลือดไหล
ปากกาอื่น5 บาทปากกานี่พิเศษตรงราคา
6 บาท
แล้วใครทำบ้าเขียวขาดวะ
ก็ไม่รู้
6 บาทก็เลือดไหลเลยใช่ไหมเจ็บไหม
ใช่แล้ว
6 บาท
6 บาท
โอ้สุดยอดเลย
6แล้วก็บาทแล้วก็7แล้วก็ 8 แล้วก็
โอ้เป็น 106 อ่ะ
เอากวน
9โอ้เจ็บ
เหรอหลีกวนเหรอแปน
โอ้ยยอมแล้วพี่ขอโทษขอโทษ enchant ยังไงวะภาคนี้ enchant ได้เลยเหรอ
เจ็บเอ้ย
มากูเอง
เอ็นชาร์จได้
ไปเอาอยู่ข้างล่างเลยมันมีอีกเต็มเลย
ไป
ไม่ใช่
อะไรอยู่ข้างล่างนะ
เอาไหนมี diamond มึงสร้างมาทำไมเนี่ยฮะ
มีดเขาเรียกดาบพี่
ไม่รู้ เอามาเก็บไว้
เช็ดเคภาคนี้
เปลือง diamond ไอ้สัตว์
แม่กี่โมงอะ
โอ้ไม่โอ้ไม่กูวิ่ง
ไม่รู้สิ
เปลือง diamond
โอ้กูโดนลงน้ำโอ้
ฟิน
เอิร์ธ
มันฟินเกินมันฟินเกิน6:20เอง
6:20
ไม่ ไม่ผิด
อีกแล้ว อีก10 นาทีกลับ
สอบวิชาคอมแม่งให้ทำ
ใจเย็น
ลาลาลา
ใจเย็นใจเย็นรอเขาก่อน
อีก5 นาทีกลับ
โอ้รีบกลับแท้
กูต้องรีบกลับไม่รู้เป็นไร
ขออัดวิดีโอก่อนขออัดวิดีโอก่อนแม่มันไม่ด่าหรอกมันรีบกลับเอง
แม่ด่าแกบ
เอ็นชาร์จ
ยังไงก็กลับด้วยกันมีเพื่อนคุยอยู่แล้วแหละ
มันติดไฟไหมวะแปน
แป้งขอเล่นหน่อย
เฮ้ยแต่อยากกลับ
มันติดไฟไหม
ดูท่ากูขอโคตรเทพเลย
ติดไฟอ่ะ
ถ้ามึงขอเหมือนกับเรียกหมา
งอ งอ งอสุดยอด
มีเกาะเอ็นชาร์จไหม
เดี๋ยวลองเงียบสักแบบ
เอิร์ธ
สัก5 นาทีในคลิป
โอ้แล้วใครจะดูวะ
เขาก็รีไงเลียว
เขาก็จะตบมึงอะ
ไม่ตบ
ไร
แม่งน่าเสียดายนะไอ้พอดโดนยึด
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่ามาบังดิกำลังจะเปิดกล่อง
ทำไมอ่ะ
พอยึด
พอยึดทำไม
เชียบารังบา
รู้เหมือนกัน
เอายืดทำไม
รัง
ไอ้มันไม่มี
เชียบารังบารังบารัง
<laughs>
ตีแม่งเลย
พี่มันก็มารับเลยแหละ
โอ้ยเจ็บ
มึงรู้จักคางกะปิอะเปล่า
อะแล้วโดนยึดทำไมอ่ะ
นี่หน้ากูเป็นไงเฮียมากินกูโคตรแชร์
ทำไมพวกเราไม่โดนวะ
หัวล้านหน้าตบจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้ยแหก
เอาเดี๋ยวครูก็ด่า
ปาก อะไรเนี่ย
กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้ไม่คงไม่เบื่อกันนะครับพูดอะไรปัญญาอ่อนมาทั่วคลิปเลยนี่
เฮ้ยกี่นาทีละ
รู้จักคาคาปิอะเปล่า
อัดอยู่ในโรงเรียนโอ้แช่ยา
คาคาปิ
ยายกินน้ำน้ำตายายไหลย้อย
เอามันไม่ติดไฟเขา มึงเอาไอรอนมาอีกแล้วเหรอ
ยายกินลำไยน้ำลายได้ยายย้อยกู
ปลาที่เป็นอวัยวะเพศของดาราก็คือปลาพิฮันน่า
ชาร์จแบบ
อยากกินน้ำลายน้ำลายเดี๋ยว
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ร้อย
ไหลร้อยเหรอ ใหญ่ย้อย พูดอย่างดี
น้ำลายยายไหล
ไปหาแกะอีกตัวดิพวกแก
พูดกันไปตายก่อนไวเราภูมิใจใช้สัญญา
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ใครก็ได้ไปหาแกะอีกตัวหนึ่งดิ
เอาเหี้ย
เออมีขนแกะอยู่
เอิร์ธ
เอากูมีเตียงนี่
อะแต่ iron golem ฆ่าไปแล้ว
เดี๋ยวนะอัด3คนมันพูดกันกี่คนวะ
อัดเลือดกระอัก
ยังรถอัดไปพี่
อัดอะไรวะเจ็บนะเว้ย
เจ็บนะมึงอัดอะไอสัตว์
อัดคลิปไปหา
เออ
คลิปอะไรอะคลิปโป้อะ
เฮ้ย
ทำแบบนั้นนี่สวัสดีนะเราเองตายน้อยน่า
9 นิ้ว
เห็นไหมมันมีไม้แล้วมันต้องใช้ไม้ด้วย
รักจับใจ
กูวิ่ง
เหมือนในคอมเลยใช่ไหม1 2 3
สร้างเตียงได้แล้ว
เฮ้ยเราต้องฟิตเว้ยเราต้องฟิตเราต้องฟิต
4 5
โอโกโรฟิตไม่มีใคร
มีสนามวิ่งให้ด้วย
ฟิตเลยเหรอ
ไม่ได้เห็นเราไม่ต้อง
ควิดเลยเหรอ
ฟิต
ฟิตเลยเหรอ
หมายถึงปลาไงอย่าคิดลึกเลย
<laughs>
เกือบไป
กูฟิตภายใน1 อาทิตย์
เร็วๆ เขามีเตียงนอนให้แกอีกเตียงหนึ่งแล้วแต่มึงต้องนอนข้างข้างๆกูก็ได้อะ
เอ้ยมึ งลองลงหนังโป๊นะมึง
โอ้ยอย่าเดี๋ยว channel กูตีเด็ดไอสัตว์
ไม่ติด
อย่าพูดอย่าพูด
ไม่ติด บิน
กูไล่ตีมึงแน่
กูทำอะไรผิด
เฮ้ยโกเลม
ขาลม
มึงเกิดเหรอไอสัตว์มึงไฟลุกแน่มึงกระเด็นเลยไอสัตว์มา
ไฟมาลุกมาลุกมาร้อน
จับไม่จับไม่ไง
ไอสัตว์ตีกูได้เอามีดกูไปทำไมเดียม
เดี๋ยวกูยังไม่ได้เอาไป
เนี่ย
โอ้
หัวใจปัง
โอ้ตายตายตาย
อ้าวไอ้เหี้ยว้าว shut the fuck up
ฉันจะฟักเอา
เอาดีมตายแล้วอ่ะ
ทำไมโหดจังเขาจะตายเนี่ยดูติดอยู่ในไม้เนี่ยโอ้นี่คือการบักชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว
วิ่งของกู
โชคดีนะที่กู
กูทุบเตียงทิ้งก่อนแป๊บนึงอ๋อ
ไอ้เหี้ยเอิร์ธ
โอ้เย่
แปนขอเล่นหน่อย
เอิร์ธมีคนโดของอ่ะ
ใครวางเตียงขวางกันขนาดนี้นี่
อะไรของกูไอ้เหี้ย
เดินไม่ได้
เฮ้ยมันพูดคำหยาบ
เอ้ยเดี๋ยว channel กูบินไอ้สัตว์
ไม่
I believe
ถ้าไม่เป็นอะไรที่ 18 บวกก็
เอ้าตกลง
ใครเพิ่งมาโอ้ใครตัดต้นไม้หน้าบ้านกูไป
เชื่อนะไม่บิน
2-3 อันนี่
ไม่ใช่กูแน่ๆเพราะว่ากูไม่ได้ครับ
ใครที่เพิ่งมาดูคลิปแรกก็ฝาก subscribe แล้วก็ติดตามคลิปเผื่อได้
จากกูทำไม
จะจบแล้วเหรอ
แชร์ด้วยแชร์ด้วยแชร์ด้วย
ดูคลิปใหม่ด้วยนะครับ ไม่หมายถึงบอกว่า
โอ้ย
ใครเพิ่งมาดูเป็นคลิปแรกให้ subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วย
เอ อ
กูถามหน่อย
อย่าลืมแชร์
เออใช่ประมาณนั้นนะ
เดี๋ยว
<laughs> เออ thank you
ทำ
2 อัน 1 2 โอเค
ดาบเป็นชาร์จมึงอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ดาบกูยังไม่ได้แตกเลยกูไม่ได้ตี
ทำไมไม่บอกตอนจบคลิปอ่ะ
เอิร์ธแฟนมึงมา
ใครพัดลมเหรอ
พัดลม
ฮาตาลิมา
นี่กวนตีน
ฮาตาลิมาฮาตาลิมา
เจอริ
กวนตีนใครตีไกลกว่ากันมาได้ไอรอนโกเลม
เจ้าของคลิปเพิ่งอกหักนะ
ใครตีไกลกว่ากันได้มา นี่
เจ้าของ channel เพิ่งอกหัก
กูไง
ใครเขาเหรอ เป็น อกหักหกกูยังไม่หักเลยไงกูตายไปนานแล้วตีกูเหรอ
กูหัก
กูไม่
เค
จนด้านไอ้
ได้ตีกูไม่ได้
นี้ตีกูเหรอ
เย็ดเด้
ตั้งใจ
แล้วใครตัดทิ้งอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
กูไม่ได้ตั้งใคร
ตั้งคัน
ฮะกูไม่ได้ตั้งคัน
ตั้งไข่
โอ้ยติดเลทกันใหญ่เลย
ตั้งไงว่าตั้งใคร
Shut the fuck up
ไปดูหน่อยดิวะ
fuck up เลยเหรอวะ
เจอแพะเจอแพะ
ถ้าไม่ลงอะไร
อะไรคือแผล
พูดไม่ชัดพูดไม่ชัด
แผะแผะแผะมึงก็พูดหน่อยดิวะ
แผลตัวส วัสดีครับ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 
ไอ้เฮียเล่นตั้งนานแล้วเพิ่งสวัสดี
<laughs> มาอยู่ใกล้ๆกันจะได้พูดเสียงจะได้เข้าไมค์ด้วย
เสียงมันก็แหบ
เอาไอ้เหี้ยตัดคนแก่มาเป็นอ๋อนี่ไง
เอิร์ธ
เสียงแม่งก็แหบ
ฮะ
ลองตดแบบตอนเขาขาด
เสียงกูแหบแล้วนี่
ลองตดดิ
ยังไม่หายเลย
กี่นาทีอะ
เกียร์ทีอ๋อ15 นาทีแล้ว
ตัดคนแก่ได้3 อันเรียบร้อย
เชเด ม
ห้องเขานี่เดี๋ยวเสียงแหบตั้งแต่เข้าค่ายเลยยังไม่หายตอนนี้
เฮ้ยมีแกะอีกตัวหนึ่งไหม
ไอ้เล่นหน่อย
กูได้3 อัน
โอ้สามอัน
โอ้ยโอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋อเตียงอยู่นี่แล้ว
3 อันเลยครบ3 อันเลยเตียง
มึงขโมยใครมาในไดมอนด์
ครบ
คิดมากคิดลึก
ไม่แห
คิดตื้นๆแต่มันลื่นไปเอง
ฮะ
เฮ้ยเสียงเขาแหบไหม
โยนมาไอ้น้อง
เสียงไม่แหบเหรอ
ไม่
โยนมาเลยโยนมาเลย
แสดงว่า
เอาตัวไป
เขาเจ็บคอเองนะตัวเอง
คิดตื้นๆแต่มันลื่นไปเอง
กูคิดลึกกูคิดลึกคิดลึกๆกูไม่คิดตื้น
แปน เครื่องมึงค้าง
อันนี้คือยอดเขาหิมาลัยสูงอยู่คนเดียว
พี่มาอะไร
ลานาเพนยาลูกมาชีววา
ตัวแปนอาจจะหลุดนะเพราะแม่งเป็นอะไรไม่รู้
ลูกหมาชิวาวาย
มึงเคยได้ยินเสียงชิวาว่าร้องเป่าแม่งเสียงโต
อีคืออีคือ
เอาเหี้ย
เดี๋ยว
อีคือ
เฮ้ยออกเข้าใหม่
เออแปนมันหลุดแปน
มันหลุดเพราะว่ามึงจับตอนที่กูเล่นยังไม่เห็นหลุดเลย
ดูตีไกลไหมโอตีไม่ไกลด้วยเยดโด
ไหนเซิร์ฟเปิด
มึงเอาชื่อ
จะได้กลับบ้านแล้วอ่ะ
มึงเอาชื่อ channel คนดังมาสัตว์
จะได้กลับบ้านแล้วอ่ะ
เออรอก่อนมึงเอาชื่อ channel คนดังมา
เออเปล่า
สตีฟแฟมิลี่เหรอไอสัตว์เอา channel คนดังมา
ตบที นี่เลย
ตบทีค้างเลย
คนกดไลค์
ไอ้เหี้ยกูตบใส่ไม้นะสัส
คนกดไลค์นี่คืออะไรครับ
เบบี้จะตินเบบี้จะตินคนกดไลค์1 ล้าน
จัสตินบีเบอร์
เออจะตินบีเบอร์
มาบีจัสตินอะไรแกนะโอ้ย
โอ้คนมันลืม
สัตว์เดอะชแนลไอเอิร์ธก็บิน
จัสตินบีเบอร์จัสตินบีเบอร์คนกดไลค์1 ล้านคน dislike ไป4 ล้าน คนเยอะ
อย่าพูดเดี๋ยว channel ไอเอิร์ธบิน
ครับครับครับ
channel ตูจะบิน
จะบินดัด
คนติดตาม
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
เดี๋ยวนะ จับเครื่องมึงนี่หลุดเอาหลุดเอามึงพอมึงจับปุ๊บ
กูไม่น่าโดนเลย
จะลื่น
เล่นลื่นเหลือเกิน
ลื่นไหล
เอิร์ธ
ลื่นไหลยิ่งกว่า
นั่นไง
หาอะไรเหรอ
ใช้ KY
คนติดตามกูหนึ่ง
โอ้ยไม่น่าโดนเลยกู
ลื่นไหลยิ่งกว่าใช้ KY สิ
มึงรู้ไหมหนึ่งอะไร
หนึ่งหนึ่งอะไร
ลื่นหัวแตกกันเลยทีเดียว
เออหนึ่งอะไรอ่ะให้เดา
แปนเอาไปเล่นไป
ไม่รู้
มา หนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งอะไร
กูนอนแป๊บ
ไม่รู้ไม่รู้
เตียงใครวะเนี่ยมานอนอยู่ตรงปลายตีนกู
ปาดพูดคำหยาบ
เตียงกู เตียงผมครับ
เตียงผมครับ
มันหล่อตรงไหนวะน่ะ
กูนอนแป๊บ
ทำไมเลิกกูรถเนี่ย
ผมครับ
เออ
ไอมาชักกะเดียว
ชักกระเด้า ชักกระเช่า
เย้เย้เย้
ใครก็ได้ทำที่ขุดอันนั้นให้หน่อยดิ
โอ้ยเฮียเด็ก
ใครก็ได้ใครอยู่ข้างบนทำที่ขุดอันนั้นนี้ที่ขุด
ดอกมาเว้ย
จะทำฟาร์มอะทำ
ทำเตียงกันละ
ปล่อยไม่ได้ปล่อยเด็กไป
เขาทำเตียงกันละเรียบร้อยทำเตียงละทำไปต่อ
กูนอนแป๊บ
ไอเตียงมันมีต้องนานแล้ว
น้องอย่าเข้ามาออกไป นั่นไม่ใช่น้องนี่หว่า
ฮะเฮ้ยรอก่อนเอาฮาร์ดไปแล้วเหรอ
หายไปละ กูว่าเลิกอัดเถอะ
ไปเอากระเป๋ามาไปเอากระเป๋ามา
ไม่เป็นไรเผื่อเพื่อน
ไม่ไปเรียกมันมาหน่อยบอกว่ากลับพร้อมเขาไปเอากลับ
กูว่ามันเลิกอัดละ
มันมารับเรายัง
พร้อมเขา
4:30มายังล่ะ
เออเรียกมันมาก่อนแป๊บเดียวบอกเออสั่งแป๊บเดียวจะกลับแล้วเออ
4:28 แล้วไอ้เหี้ย
4:40เว้ยพ่อมึง
งั้นจบคลิปแค่นี้เนาะบ๊ายบาย
ว่าเลิกอัด
เฮ้ยเดี๋ยวรวมตัวก่อนเลย
จุ๊บจุ๊บอ่ะรวมตัวก่อนโอเค
เอาไอ้เหี้ยกูกำลังจะนอนเลย
ตัว ฝากกดไลค์และแชร์ subscribe อะไรสักอย่าง
บาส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 นี่ก่อนบาส
ว้า กูตกลงในหลุมแบบช้
subscribe ให้หน่อย
กูว่าคนเขาว่าคนน่าจะรำคาญเขาตรงตะโกนกันแหละค้างเลยเร็วเร็ว
าๆลงกันด้านล่างว่ะ
รวมกันด้านล่างวะ
บาสกลับพร้อมเขานะ
ชื่อ channel ผมชานวิทย์ชื่อ
มาแล้ว
เออเร็วเร็ว
channel ใครวะ
กลับยัง
มาเร็ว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 
รวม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 
ชิบหายแล้วเหยียบซีพัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาขุดใหม่
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
ติดตามกูเนี่ย
ก็ฝาก subscribe และติดตามคลิปใหม่เพื่อเป็นแรงกำลังใจด้วยครับบ๊ายบายจุ๊บ
แชร์ด้วย
channel ผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
แชร์ แชร์แชร์
channel กู
แชร์ผมได้
channel